ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสกลนคร สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นานาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดเมืองนอนของน้องนาเองนะคะ วันนี้เรามาในชุดภูไท เพราะว่าหลังจากนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดสกลนครโดยการใส่ชุดภูไทและพูดภาษาภูไททั้งคลิปเลยนะคะ แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มานี่ <laughs> อันนี้คือพี่สาวน้องนาเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูแหม่มค่ะ
หนูแมว
พี่สาวหนูนาแต่สวยกว่าใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไม่สวย <laughs> โอเคเราออกเดินทางกันวันนี้ คุณแหม่มจะพาไปที่ไหนก่อนจ๊ะ
ไปวัดธาตุเชิงชุม
วัดธาตุเชิงชุม
มาสกลนครต้องมานะจ๊ะ
อ่ะ เหรออ่ะลองลองพูดคำขวัญประจำจังหวัดสกลนครให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวไปท่องก่อนแล้วกัน
<laughs> เอาละค่ะ นับจากนี้เราจะเริ่มพูดภาษาไทยแล้วหนึ่งสองสามเริ่ม เดี๋ยวตอนนี้เฮาเฮามาซื้อไอ้เมงหน้าคู่เนาะ เอ เอาไข่สุดจังหวัดจ้ะ เอาจะสุด
สาม
เอาเอาสามสุดจ้ะ นี่หน้าคู่เนาะของเสร็จสกลนครอันจะได้
จริงๆ ของอร่อยสกลนครที่อยากแนะนำอีกอันก็คือ
รอมานาน
ขอบคุณค่ะ
เนื้อโคขุนโพนยางคำนะคะ อยู่ในตำบลโนนหอมค่ะ
เดี๋ยวเฮาเฮามาเบิ่งเนาะไว้นี่นะ นี่ของแสบนะจ๊ะ ไม่ได้กำเนิดถือเกิดที่สกลนครแต่ไว้
จริงๆอืม
แต่มากก็เลยถือว่ามันเป็นของแสบสกลนครเนาะเธอมาต้องมาซื้อกินเด้อจ้า
จริงๆนะนาคู่อยู่อำเภอเอออยู่จังหวัดที่เนอะ
อยู่กาฬสินธุ์
อืม
อ่า จริงๆหน้าคู่อยู่อำเภอเอ่ออยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะแต่ว่า
เป็นอำเภอ
มัน
นาคูเป็นอำเภอ
เขามาขายอยู่เด้อสกลเนาะมันแล้วว่ากะแซ่บเฮาก็เลยคิดว่ามันเป็นของแสบสกลนครอีกอย่างหนึ่งที่แบบถ้าเพิ่มมากอะเธอแวะมาซื้อกินอยู่แถวแถวบิ๊กซีสกลนครนะจ๊ะ
เบาะดูแมงนาคูคือมีแต่ งง
แมงหน้าคู่ก็คืออ่า
ตำโมจิเคอร์
ตามโฮจิเคอร์เนาะโฮจิเคอร์คือพี่เลอก็คือตะไคร้นะจ๊ะ ได้พี่เลอกิน
น้ำมะพร้าว
<laughs> ไปเวลานานา มากลับมาสกลนครเนาะนานากสิมายาง ตลาดเอ็กโป โอ้ย
หลุดมือ
โอ้ย เบิ่ง ซื้อมาทิม ยังได้กินอยู่สูแตะแล้ว โอ้ย เอาอ่าเอาถ้วยหนึ่งจ้ะ
ไปไม่ถูกหน้าร้านเลย
จ่ายเพิ่มอีสามสิบห้าบาท <laughs> ขอบคุณครับไป
หอดแล้ววัดพระธาตุเชิงชุม
อันผ้าย้อมข้ามเนาะ เฮ้ยอันนี้งามอ่ะ <laughs> อันนี้งามอ่ะอ่ะ มันสิมีไอ้ตลาดผ้าย้อมข้ามนี่ทุกแลงวันศุกร์นะจ๊ะเลยเต็มไปหมดเลยตรงไอ้ถนนหน้าวัดพระธาตุ แต่ว่าเมื่อนี้เข้ามาวันพี่เลยก็ วันวันอังคารเออมันก็สิมีแค่ในวัดเนาะแต่ก็สามารถหาซื้อได้ มีหยัง ผ้าย้อมข้ามของสกลนครเนี่ยสิเป็นผ้าย้อมข้ามแบบ แบบข้ามธรรมชาติเนาะแต่ไม่แม่นข้ามย้อมแบบสีเคมี นี่ เพ้อมาสกลนคร ระเบอ <laughs> สกลนครระเบอที่เพิ่มมาสกลนครนะจ๊ะก็ต้องมาไหว้พระธาตุเชิงชุมเพื่อเป็นสิริมงคลเธอกับเจ้าของเนาะ อ่ะตอนนี้เข้าไปไหว้พระทำบุญกันก่อนเนาะ
ผู้ไทยมันคือกัน ผ้าเบี่ยงนั้น
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ซ้ายที่กัน
น่ะ
อันนั้นที่อันนี้พิษ
เออ
เออขอบคุณค่ะ เธอใส่ให้ฉันนะเนี่ย
ไม่ก็เห็นวางมาอย่างนี้ก็นึกว่าจะใส่อย่างนี้เนาะ
อ่ะใส่ใหม่คือมือคือมือ
เอาเซอร์เมอร์
อ่ะเสือข้างในมาค่ะ
เอาโอ้ยเนาะ อาเบงเฮา
เธอคือคือกัน
มันก็ต้อง <laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นเสือคือเดียวเพิ่นว่าเอา
เอาวะ
เสือคือเดียวกับเสือคือเดียว ผัดเฮิรนเออโอ้ยจังไหนมีเป็นก็มีเป็นอีหลีเนาะเออไป
เออจะคือนะปะ
วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนี้ องค์พระธาตุสร้างขึ้นเพื่อครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นศิลปะเชียงแสนที่งดงาม องค์พระธาตุหันหน้าไปทางหนองหานฝั่งทิศตะวันออก มีความสูงประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร รวมถึงยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เล่ากันว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างมนุษย์ กับเมืองพญานาคที่จมอยู่ใต้หนองหานนั่นเองค่ะ
หลายคนก็สงสัยเนาะว่าเป็นเพอหนูนาจังต้องเว้าภาษาภูไทในคลิปนี้แล้วก็เป็นเพอจังต้องแต่งสูทภูไทมาเที่ยวเนิ่นเธอนี้นะคะก็เพราะว่าหมู่บ้านที่หนูนาอยู่ก็คือหมู่บ้านโนนหอมตำบลโนนหอมเนาะเป็นหมู่บ้านที่เอ่อขึ้นชื่อเรื่องชนเผ่าอ่าชนเผ่าภูไทแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมการฟ้อนภูไทแล้วก็รำมวยโบราณเป็นที่สุดของที่สุด <laughs> กันเลยเออโอเคหันเฮาพามาเที่ยวบ้านเฮาสกลนครกะเยอะคนเนี่ยฮู้จักไอ้ภาษาภูไทฮู้จักสุดภูไทฮู้จักวัฒนธรรมภูไทมากขึ้นกันเลย แต่งตัวแบบนี้มาเด้อจ้ะเด้อพามาเที่ยวอ่าคำขวัญประจำจังหวัดสกลนครคือเป็นเหรอจ๊ะ
อืม ขึ้นต้นได้ไหน
<laughs> ขึ้นต้นเลยนะ <laughs> โอ้ยเนาะอ่ะพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านอ่ะ
อ่ะ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาน แลตะการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไท ถิ่นมั่นในพุทธธรรม
จ้า
<laughs> ตบมือ
สุดยอด <laughs> นั่นแหละจ้ะสาวผู้ไทยก็คืออ่าอยู่ในตำนานของคำขวัญประจำจังหวัดสกลนครก็คือสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยนั่นเองจ้า <laughs> กำลังสีเดินทางไปเออเพื่อนะหนองหานอ่าหนองหานสกลนครเออตอนนี้เฮาอยู่เดินหนองหานสกลนครแล้วนะจ้าอ่ากำลังเฮ้ยแหม่มเว้าประวัติเธอฟังเนาะ
เออคือสิไปฮู้
แต่ว่ายังอ่านสคริปต์อยู่ <laughs> เฮามาฟังให้แหม่มเว้าข้อมูลอะของหนองหานที่ที่ถ้าเกิดไอเอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยนั่นน่าจะมีคนหูจักอยู่แล้วก็มีคนมีหูจักอยู่นำ
อือฮึ
เออ
เอาคร่าวๆแล้วกัน
เออหันหน้ามาหันหน้ามา
อ่ะฮะ
อ่า
หนองหานน่าจะเป็นแม่น้ำน้ำจืด
เอออืม
ใหญ่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า
แล้วก็น่าจะเป็นอันดับสองของประเทศ
อ่า
รองจากบึงบรเพ็ดเออ
บึงบรเพชรเออ
มีเนื้อที่ประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดพันไร่มั้งเลิกประมาณสองถึงสิบเมตร
เออ เออสองหอสิบเมตร
ประมาณนั้น
อ่าแล้วก็เนื้อหนองหานนี่มันจะมีอันหนึ่งที่ที่ว่าซีเอิญว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวกะมีแม่นไม่ได้เป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวขนาดนั้นแต่ว่าเอาเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งเขาเอิ้นว่า
เกาะสวรรค์
เกาะดอนสวรรค์
<laughs> เกาะดอนสวรรค์อยู่พูน
เอออยู่พูนก็คือถ้าเกิดเฮาสิไปเฮาก็ต้องนั่งเรือไปเรือก็ประมาณนี้อ่าเป็นบริการเหมาเรือไปเนาะนี่ก็เพิ่นนี่ก็พาไปได้คือกันคนละร้อยถ้าห้าคนขึ้นไปแต่ถ้าต่ำกว่าห้าคนก็เหมาไปห้าร้อยบาทเนาะโอเคเพิ่นสิมากะแวะมาลินได้เด้ออืม แล้วอันนี้ก็คือต้นอินทนิลน้ำเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสกลนครนะจ๊ะ ตอนนี้เขากำลังย่างขึ้นไปถึงพระธาตุภูเพก
สาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เอาโอ๊ต
นับขั้นเหรอ
นับลงมา
ว้า
ตอนขึ้นบ่นับมันไง เอาโอ๊ตเอาอีกสี่ร้อยสิบเจ็ดขั้น นี่ผมยืนอยู่นี่สี่ร้อยสิบเจ็ดนี่
อ๋อ
อ๋อ เอาประมาณห้าร้อยขั้นรีวิวเนี่ย เพิ่นมาจากคันเลย
ไม่ถึงร้อยเลย
ยี่สิบขั้น
ถ้าเสือสุดผู้ไทยเอ็ดคือเหลือประเทศนี้
ตายเหนื่อยอ่ะ แต่ขั้นยาวมาก
เฮ้ย
นี่เราอย่างขึ้นมาหอด พระธาตุภูเพกแล้วเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อันนี้คือเสียงนกยูง เสียได้ยินตั้งแต่คันเตอร์จนถึงทางเทิงเลย แล้วอันนี้ก็เป็น พระธาตุภูเพก
พระธาตุภูเพกตั้งอยู่ที่ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นปราสาทขอมโบราณที่สร้างขึ้นบนยอดเขา และต้องเดินขึ้นบันไดไปเกือบ ห้าร้อย ขั้น เพื่อขึ้นไปนมัสการพระธาตุแห่งนี้ ตัวพระธาตุสร้างด้วยหินทรายอยู่บนศิลาแลง ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปศิลปะขอมเอาไว้ ตามประวัติศาสตร์การสร้างพระธาตุภูเพกนั้น กล่าวว่าพระธาตุแห่งนี้สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ภายหลังได้ดัดแปลงให้กลายเป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธ นอกจากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ปราสาทแห่งนี้ยังเปรียบเสมือนเป็นปฏิทินที่ใช้ในการสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ซึ่งบ่งบอกถึงฤดูกาลอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเจ้านกยูงที่ส่งเสียงร้องต้อนรับเราตอนที่มา สิ้นสุดกิจกรรมการเที่ยวสกลนครในวันนี้ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ มาหาไอ้ขมิ้นไป หดน้ำเอ็ดน้ำดำโฮคุณเยอะ ย่าตะเลอขมิ้นฮะ ตะเลอขมิ้น
นะ
ตะเลอเซม
เชมแถวแถวนั้นละเบิ่งดู
ได้แล้ว จ้าวันนี้สิไปไอ้สรงน้ำพระเนาะ อยู่วัดบ้านโนนหอม แต่ว่าพระเพิ่นเทศแล้วล่ะ <laughs> หากะเอ็ดน้ำแล้ว <laughs> โอ้ยไปไปไปเขาเขาอันนี้เดี๋ยว จ้า
ไปอยู่ตะเลยนั่งอยู่
จ้า
อยู่ตะเลย
กรุงเทพจ้า
ประมาณ
จ้า ตอนนี้เฮาไอ้รถหดน้ำทรงพระเดวัดแล้วล่ะเนาะปกติประเพณีบ้านโนนหอมสิมีการเอ็ดบุญพเวทแต่ว่าปีนี้ในสถานการณ์โควิดก็เลยจัดมิได้เนาะแล้วก็ วันที่สิบห้าสิมีอ่ะงานตบพระไส้ตอนนี้เฮาไป สรงน้ำพระอยู่เฮิรนก่อนนะจ๊ะอันนี้อยู่กับคุณพ่อ เว้าเป็นภาษาภูไทยเนี่ยแม่ทักทายเป็นภาษาภูไทย
บอก สบายดีครับ
สบายดีครับ
อ้าวอันหนุ่ยไม่รับโทรศัพท์เอาไปไม่
สบายดีเยอะ
เฮ้ย
รับ
เนาะ
เพราะเพราะเพื่อขึ้นหรอทวะ
ภาษาไทย
นะ
อวยพรนะผมว่าเป็นนะอ่า
เอาน้ำกันนั่นแหละทุกอย่างอยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพลมไส้ลูหลานที่ไปเมื่อเลิกหนังกกมก
อ่า กันนะรวบรวดเนาะ
พร้อมกันนี่ละอ่ะ
อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะทุกคนเลย ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ไข้ก็พอแล้ว
เจ็บไม่ไข้ไม่จน
แล้วชื่อรางวัลที่หนึ่งก็ได้อืมสาธุเออมีความ
ซื้ออยู่บ่เดี๋ยวซื้อละ <laughs> อ่าเด้ออ่าอ่า
เรื่องรุ่งเรื่อง
มีความสุขความเจริญเออ
อืม
อ่ะให้บนให้บน
ก้มลงมาเลยละเอ้ยก้มเยอะก็มีเห็นหู
อ่ะ โอ้ยอันนี้ก็ก้มไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่สน
มาเลยสมกันเสีย
เอ้ยจักอยู่ มันติดพุ่ง
มันมีเห็นหูเฮ้ย
อ่าอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงแข็งแรง
เออ
อ่าหนูนามา
รุ่งเรื่องรุ่งเรื่อง
มาเลยเยอะละ
ใจมันติด
อ้าว
เอาไป
พุง
นะสาวสาวสาวผู้ไทยมาทูดิสาวผู้ไทยนะ
บนกดให้
เออสาวไทยอยู่ดีมีแห้งเด้
อ๋อ
ดอกไม้สวยๆนี่
อ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
รีบดอกไม้มาเจอจนมืดแล้วดอกไม้
อ้าวสาวผู้ไทยสาวผู้ไทย
เอออยู่ดีมีแห้ง
เอา เอา
รวยร่ำรวย
ความเจ็บอย่าได้
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาเด็กแล้วเขาล้าง
เออ
ล้างให้คนแก่ล่ะ
ไม่อยากแก่นะ เดี๋ยวถ้าคนแก่เรายังไม่อยากแก่เข้าใจไหม
เอาปะ มันโอ้ เขาไม่ได้เรียกเท่าใด
บอกเขาเรียกอะไร
เอาไปพ้นแล้วมันพูด
เออเอาเอา
เรียกว่า ยังไม่ทันเปียกแต่เปียก
อ่ะ
เออเอา
เปียก อ่ะ
อ่า
แล้ว
เพิ่งเพิ่ง
ซื้อหน่อยเดียวนะจ๊ะ
เอา
ซื้ออย่างเดียวหัวทิ่มเลย
เข้าเข้ากับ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 
ซื้อที่
เฮ้ย เดี๋ยวก็เปียก
อ้าว อ้าวอ้าวเข่าเด้อแห้งมีแห้งมีแห้งเข่าหัน
เออ เป๊ะเป๊ะ
โอเคบัดนี้แล้วแหละเด้อจ้าเฮาสิบห้าแบบสิบห้านาไปเลยมันนี่
ไปเพื่อนที่เถื่อน
ไปนะ
ไปให้เดินก่อน
ไปบ้านคุณย่าเถื่อน
เออเอาไปเพื่อนจะเถินกันโอเคไปจ้า
เอา
น่าขอเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งเนาะสำหรับไป ชนเผ่าผู้ไทยนี่หาซิมีอยู่ประมาณอยู่สามจังหวัด สามสี่จังหวัดเนี่ยแหละที่มีอยู่ที่อ่า ผู้ไทยสกลนครผู้ไทยกาฬสินธุ์แล้วก็ผู้ไทยนครพนมเนาะแล้วก็มีผู้ไทยในมุกดาหาร มุกดาหารก็มี ถ้าเพ้อที่ฮู้จักไอ้ชนเผ่าผู้ไทยอยู่แล้ว หรือว่าเคยศึกษาเกี่ยวกับอ่าผู้ไทยอยู่แล้วก็สิฮู้จักเนาะว่ามันมีหม่องเลอแล้วก็เป็นความแตกต่างกันประมาณแบบเลอส่วนมากวัฒนธรรม ภาษาสำเนียงสิ คล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้คือกันทั้งหมด ถ้าคนผู้ไทยอีหลีคนผู้ไทยแบบแท้ๆเลยก็สิฟังกันฮู้ว่าเออเป็นผู้ไทยไทบ้านเลอหั้นนะ ประมาณนี้ล่ะนานาก็ไม่ไม่ได้ฮู้ไม่ได้ฮู้พี่เลอหลายปานนั้นเนาะแต่แค่ว่าเฮาเกิดด้วยชนเผ่าผู้ไทยก็เลยเยอะไอ้ถ่ายทอดความเป็นผู้ไทย หรือความเป็นโตเฮานี่ เฮอ ทุกคนที่ติดตามเฮาหรือว่าไอ้ ที่ฮู้จักเฮานี่ได้ฮู้จักเฮาหลายขึ้นอีก